คุณเขมสอนครับด้านหลังผมตรงนี้นะครับเราจะเห็นกองขยะจำนวนกองมหึมาเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ระดับน้ำในหมู่บ้านรัตนโกสินทร์200 ปีนะครับได้ลดลงเข้าสู่วันที่2ครับวันนี้เราจะเห็นชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ในชุมชนแห่งนี้นะครับนำทรัพย์สินที่เสียหายนั้นออกมากองไว้บนถนนนะครับเพื่อรอที่ให้เทศบาลนั้นมาเก็บไปทิ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับทรัพย์สินของเจ๊เนี่ยมีอะไรเสียหายบ้าง
ก็มีอุปกรณ์ขายของแล้วก็เตียงตู้อะไรพวกนี้เนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ย แล้วก็เนี่ยตู้ที่ขนออกมาทิ้งเสื้อผ้าที่นอนของใช้จ่ายเนี่ยไม่เหลือแล้ว
วันนี้กลับมาบ้านของตัวเองแล้วเห็นสภาพเป็นยังไงบ้าง
ถอดใจ <laughs> เหมือนกันหมดทั้งซอย
ผ่านไปด้วยดีนะครับเหตุการณ์น้ำท่วมนะ
<laughs> แต่คิดว่าได้ดีนะไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่า <laughs> ปีหน้าจะมีอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ถ้ามีอีกก็ไม่รู้จะทำไง แย่เลย
ครับต้องบอกว่าจุดที่ผมยืนตรงนี้นะครับเป็นด้านหน้าของหมู่บ้านรัตนโกสินทร์200 ปีนะครับวันนี้เราจะเห็นสภาพเริ่มเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับรถจักรยานยนต์รับจ้างนั้นก็เริ่มมาให้บริการตามเดิมนะครับป้ายรถเมล์ตรงนี้เป็นป้ายหลักสำคัญของหมู่บ้านแห่งนี้นะครับก็เริ่มกลับมาใช้งานเหมือนเดิมแล้วนะครับแต่สภาพนั้นต้องบอกว่ายังไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่ายังมีกองขยะยังมีซากปรักหักพังที่ต้องรอเก็บแล้วก็ทำความสะอาดกันต่อไปนะครับเพราะว่าระดับน้ำนั้นเพิ่งจะลดลงเท่านั้นเองครับตรงนี้เป็นยังไงครับเริ่มกลับมาสู่สภาพปกติหรือยังครับ
ยังครับยังไม่ปกติดีเลยครับยังไอ้นี่อยู่เมื่อวานก็พากันมาทำความสะอาดอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันของเน่าของเสียอย่าง พวกขยะก็ไหลออกมาจากทั้งหมู่บ้านครับปล่อยตามน้ำมาบางทีก็มากองกันเต็มอยู่เนี่ยที่วินเนี่ย
ตรงนี้เห็นบอกว่าวิ่งวินเข้าไปรับจ้างไปส่งคนเนี่ยค่อนข้างจะอันตรายเพราะว่ามันมีเศษไม้เศษตะปูเยอะจริงหรือเปล่า
เยอะครับไอ้น็อตเกลียวที่มาตามตู้เสื้อผ้าเก่าๆขณะที่เขาโละออกมาน่ะ เหยียบเปลี่ยนไป2 เส้นแล้วนะครับ
จากที่ผมได้เข้ามาสำรวจในพื้นที่ของหมู่บ้านรัตนโกสินทร์200 ปีนะครับเราจะเห็นความเสียหายนั้นเกิดขึ้นเยอะมากจริงๆนะครับโดยเฉพาะบ้านบางหลังนั้นวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันแรกทีเดียวที่พวกเขานั้นเดินทางมาดูบ้านของตัวเองแล้วก็มาดูทรัพย์สินของตัวเองว่ามีอะไรเสียหายบ้างนะครับบ้านบางหลังนั้นเรือยังอยู่หน้าบ้านอยู่นะฮะเพราะว่าน้ำเพิ่งลดลงได้แค่2วันเองนะครับแล้วก็ยังไม่มีการเคลื่อนย้ายแต่อย่างใดแต่หลังจากนี้ไปนะครับหลายหน่วยงานรวมถึงเทศบาลนครรังสิตนะครับก็จะเร่งเข้ามาฟื้นฟูทำความสะอาดนะครับเพื่อให้หมู่บ้านรัตนโกสินทร์นั้นกลับคืนสู่สภาพเดิมโดยเร็วครับและตรงจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นบึงใหญ่นะครับเราจะเห็นระดับน้ำตอนนี้ต้องบอกว่าลดลงต่างจากพื้นของหมู่บ้านไปเป็นจำนวนมากทีเดียวนะฮะนั่นคือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่ชุมชนหมู่บ้านรัตนโกสินทร์200 ปีนั้นจะกลับคืนสู่สภาพปกติครับอเนกพลพินโยถ่ายภาพภัสพลโตหอมบุตรฮาร์ดคอข่าวรายงานครับ